น้ำขัง น้ำขัง ฝนตกตั้งแต่วันที่เก้านะ น้ำขัง ตั้งแต่วันที่เก้านะ พอวันที่สิบมางานบวชของพี่กัปตัน น้าน้าสมบูรณ์นะ น้าสมบูรณ์ จิตราชนะ เดินมาก็มาลื่นตรงนี้ พระก็บอกว่า น้ำขังน้ำขัง แล้วก็เฉย วันนี้ก็วันที่ วันที่เท่าไหร่วันนี้ วันที่สิบสองแล้วนะ ก็ยัง อยู่เหมือนเดิม ไม่ทำความสะอาดเลย บอกว่าน้ำขังน้ำขังแล้วก็ก็แล้ว เราก็ทำหน้าละลื่นเฉยเลยนี่ วันนี้ก็วันที่สิบสองแล้วนี่ ยังเหมือนเดิมเลย ตรงแก้มทางด้านโน้นมันก็ขังเหมือนกันนะ แต่มันแห้งก่อน แต่ตรงนี้มันยังไม่แห้ง